เวลาลงพื้นที่นะครับ ก็ต้องใช้ตำรวจอารักขา นะ ที่หนึ่งสองพันกว่านาย ท่านคิดดู ว่ารัฐจะต้องเสียงบประมาณค่าใช้จ่ายให้ตำรวจนะในเครื่องแบบหรือทหารนอกเครื่องแบบอะไรต่างๆในการดูแลความปลอดภัยคุณประยุทธ์เพียงคนเดียวนะวันละเท่าไหร่นะครับไปชัยภูมิเท่าไหร่เชียงใหม่เท่าไหร่ศรีสะเกษเท่าไหร่กำแพงเพชรเท่าไหร่ต่างๆทำนองนี้ผมว่าถ้าใช้งบประมาณอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปดีกว่าครับ ไปทำไมครับมันสิ้นเปลืองงบประมาณสิ้นดีนะครับกลัวตายนั่นเหรอนะครับ ไม่สมกับที่อ้างว่าเป็นนักรบเหรียญรามาเลยเสียชื่อผมหมดนะครับ ลองไปดูขบวนรถที่ไปอุดรเมื่อเร็วๆนี้ครับ ดูคลิปนะครับ
เฮ้ยคนไหนมาแล้วมาแล้วขั้นดำมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ยิ่งใหญ่หลายบ่อยแม่กูวอดวอดวอด อ้อมข้างอ้อมเอว โอ้ย มาจากวัดป่าบันตัด โอ้เงินดีประเทศไทย เงินขันเงินเนี่ย โอ้ยตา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 ย เบิ่งเอาเด้อ ข่อยตั้งใจมามาไทยขันนี่แหละข่อยว่ามาแข้งมา กวาด ยิ่งใหญ่สำไหนเบิ่งเอาอ่ะ ไปค่อยฟอรับเสด็จสมเด็จพระเทพกับพระคักบัดนี้
ครับเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย
รถในขบวนมีกี่คันมันจำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับและที่สำคัญจะไปจะมายังปิดถนนนะไปพี่น้องประชาชนเดือดร้อนยิ่งกว่าเจ้าอีกนะครับ นะเสียเวลานะครับ เนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้นำเลยนะฮะ บอกว่าน้ำมันแพงให้คนอื่นเขาประหยัด แล้วตัวเองล่ะนะครับสุรุ่ยสุร่ายสิ้นดี สี่สิบสี่ครับ ท่านประธานครับ ท่านพอจะจำภาพประวัติศาสตร์นี้ได้ไหมครับ หลังการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เสร็จสิ้นนะครับ ท่านนายกชาติชายนะครับหัวหน้าพรรคชาติไทย ซึ่งชนะการเลือกตั้งได้ไปพบ พระท่านพลเอกเปรมขอเชิญท่านเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ท่านพลเอกเปรมซึ่งดำรงตำแหน่งนายกมาแปดปีแล้วนะครับเท่ากับคุณประยุทธ์เนี่ยแหละนะครับแปดปีแล้วกลับไม่รับคำเชิญ โดยกล่าวว่าผมพอแล้ว นี่เป็นตัวอย่างของผู้นำที่ไม่โลภรู้จักพอ นึกถึงบ้านเมืองและประชาชนนะครับทำให้ท่านชาติชายได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อมานะครับหลังจากนั้นท่านพลเอกเปรมก็ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐบุรุษเป็นเกียรติยศ เกียรติศักดิ์แก่วังตระกูลและคุณประยุทธ์ คุณจะเป็นวีรบุรุษหรือโมฆะบุรุษ นะเลือกตามพอใจนะครับ ครับ สี่ สิบห้า เร็วๆนี้ประธานาธิบดีศรีลังกา บริหารประเทศชาติบกพร่องนะครับเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว มากกว่าไทยนิดหน่อยนะครับเป็นไงครับ ต้องหนีม็อบที่มาบุกบ้านนะหูซุกหูซุนหลบหนีออกนอกประเทศ นะครับต่อไปสี่สิบหกครับ นายกญี่ปุ่น นะครับซึ่งดำรงตำแหน่งมาแปดปีแล้ว นะแปดปีแล้วแต่ยังไม่เลิกเล่นการเมืองยังจะเล่นต่อนะครับก็ถูกมือปืนนะยิงเสียชีวิต ทุกท่านคงทราบดีนะ คุณประยุทธ์จึงมีสามทางเลือกเท่านั้นนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งก็ต้องเอาแบบท่านพลเอกเปรม นะ บอกว่าผมพอแล้วแปดปีเนี่ย ไม่เอาแล้ว นะ หรือถ้าเอาต่อก็ต้องหนีหนีไปนอกประเทศ นะ หรือทางที่สามก็คือถูกสังหารเช่นนายกญี่ปุ่นนะฮะ มีสามทางเลือก ให้ท่านเลือกเอาเองก็แล้วกันนะครับ